สวัสดีค่ะ พบกับอ้ำบ้านสวนต้นน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้ำจะพาทุกคนนะคะ มาเก็บเมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วก็ตอนนี้นะคะ ดอกของเขาก็เริ่มจะบานนะคะ สามารถเก็บได้บางส่วนแล้ว เดี๋ยวอ้ำจะพาทุกคนนะคะ มาดูเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บไว้เองค่ะ ดอกเขาจะแบบสูบเขาเรียกอะไรนะ ดอกเขาจะแบบ แห้งไม่พร้อมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกเก็บ ดอกที่แห้งมากๆก่อนนะคะ เมล็ดเขาจะได้ไม่ปลิวแล้วก็หาย เดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลยต้นไหนที่แบบว่าได้แล้ว ส่วนวิธีการเก็บนะคะก็ง่ายๆนะคะ เราก็จะ ดึงเขาแบบนี้เลย ถ้าเป็นดอกที่แห้งแล้วนะคะ จะยิ่งเก็บง่ายนะคะ เวลาเก็บก็คือต้องดูลักษณะดอกของเขานะคะ ให้ดอกของเขาแบบแห้งสนิทเต็มที่แบบนี้
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเมล็ดพันธุ์ผักสลัดแบบออร์แกนิกนะคะ ที่อ้ำเก็บไว้ปลูกในรอบถัดไปนะคะ กระปุกนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ ส่วนตรงกลางนี้ก็จะเป็น green oak นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็น red oak ค่ะ เดี๋ยวรอให้อ้ำทำแปลงผักเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเมล็ดพันธุ์ที่เราเก็บแบบออร์แกนิกไปปลูกกันค่ะ